วันนี้เรามาชมสวนเกษตรที่กุดจอกนะครับ คุณยายนำชมหน่อยครับนำชมหน่อย
เอามาคุณยายเออตาย
เดิน สะพานเดินได้ไหมเนี่ย
จะลงไหมล่ะสะพาน
ลงเลย
เดินได้เนาะอย่าอารมณ์สวยดีสวยดี
เดินได้เดินได้เดินได้แต่ว่าท่านได้ทำเสร็จเนี่ย
อ๋อ
เพิ่งทำยังไม่เสร็จเลย
พัก
จ้า
นี่
เที่ยงมั้งพักเที่ยง
ยังไม่ทำเลยนี่สะพานก็คิดอันตรงนี้ก็คิดทำใหม่อยู่นี่
อ๋อพักเที่ยง
เยี่ยม โอ้ไม่ ตอนนี้มัน
แจก โอ้ โหขามเทศก็ใช้ได้นะครับเนี่ย โห มะขามเทศเป็นตันเลยนะ โอ้กิ่งเขาทำชำ ตอนไว้นี่ โอ้มะขามเทศก็เหลือเฟือแล้ว ขามเทศครับ ดูเจ้าของด้วยดูคนถ่ายด้วยครับ
อาชีพ
โอ้โหจะขายหมดเป็นตันเป็นตันเลยเนาะนี่เนาะ โอ้มีตัดแต่งกิ่งให้มันโป่งไงดูเขาทำนะ
โอ้ยพันธุ์ชมพู่นี่
ทำ ครบสูตรเลย
ไม่ค่อยมีคนนิยมเหรอ
มันจะไม่มีพันธุ์ชมพู่น่ะนะมันมีแต่ลงถุงดำ
ขายดีใช่ไหมขายพันธุ์ชมพู่ขายดีใช่ไหม
มีแต่ลงถุงดำก็เอาถุงดำไม่เป็นไรผม
ขายดีใช่ไหมหมากก็อร่อยนะ
จ้า
มันต่างแล้วแต่คนชอบ
กระล่องกระล่องกระล่อง <laughs> กระล่องตั้งล่องตั้งสม
อืม
ล่องกองแอปเปิล
อยู่ไหนล่ะ
อะไรเลี้ยงแถวกันเถอะ
เออ
แล้วอันไหนล่ะมันจะหมดก่อนมะขามเท
ขามเทศหมดก่อนกินง่าย
ศ มะขามเทศจะหมด
ง่ายๆ
ใช่มะขามเทศจะหมดก่อนเลยอย่างงี้นะ
อืม
มันเป็นบ่รู้คือกันเนี่ยว่ามันเป็นผลไม้อะไรขนาด
กินง่ายกินง่าย
เราแพงขนาดนั้นบอกเลยว่าจิบ่ซื้อกินเราเด้อมันแพงโหด
ขายโลเท่าไหร่ครับที่บ้านนี่
ไม่ที่ว่าเขาหลับต่อไปน่ะเขาหลับต่อจากเองไปน่ะเองก็ขายแค่50แต่ว่าเขาหลับต่อเองไปน่ะเขาไปเอา
อืม โลละ 120
70 80 100เนี่ยนะเขาไปมันแพงเป็นขนาด
อืม
เข้าไปขายในเมืองขายได้เนาะ
นะเขา เขาคือซื้อกิน
มันหวานเนี่ยมันหวานมัน
นั่นน่ะ
เขากินง่ายกินง่ายแล้วมันก็
หวาน
แล้วมันก็เป็นอะไรวะมันเป็นระบบอะไรของเขาแหละอันอะไรเขาเรียก
ย่อยอาหารย่อย
ระบบขับถ่ายง่าย
ขับถ่าย ระบบขับถ่ายระบบเนี่ย
ใช่ระบบขับถ่ายง่าย
อืม
นี่เตรียมจะออกแล้วนะนี่นะ
กินง่ายถ่ายคล่อง
จ้า
ดูถ่าย
เตรียมแล้วนะเตรียม
เกี่ยวข้าวมันจะออกดอกกันได้เนาะ
ใช่มันเป็นสีนี่มันเตรียมจะออกแล้ว
มันเริ่มแล้ว
มันเริ่มละมันเริ่มละ ตอนมีฟักมาดูใหม่อีกว่า
เดือนไหนล่ะ
ใช่จะมาว่างก็จะมาครับ
จะมา
ก็นั่นแหละเด็
จะเอาบัวมาให้จะ
มา
ก็นั่นแหละเด็
เอาบัวมาให้
มีผลผลิตก็จะมาดูครับรู้แหล่งแล้ว
ใช่เพราะว่า
เพราะมันอยู่ใกล้ๆเนี่ยผมก็อยู่ประท้ายนี่เด้เดี๋ยวนี้
ต้องมาดูหน่วยมัน
ผมอยู่ประทาย รู้แรงแล้วทีนี้มะขามเทศทั้งนั้นเลยนะ
อ่า
ยังบ่ท่านปลูกนี่ให้ปลูกยัง
ผม
ยังเลยมี 2-3 ต้นเองครับ
ปลูกอยู่10 ต้น
คือปลูกหน่อยแหละ
ไม่ผมก็คนเดียวผมก็ค่อยๆทำไปเหมือนกัน
มันที่พ่อลูกค้านี่ที่
เออ
ไอ้ลูกค้าไม่เป็นไรตอนนี้คือไม่ได้ปลูกไอ้
เรียนรู้ก่อนเรียนรู้ก่อน
นั่นนะคือหมายความว่าเอาแค่พอเพียงหมายความว่าเราต้องการแค่เนี้ยลูกค้าจะมาซื้อ จะเอา20 โลมี10 โลเอาไป10 โล <laughs> แค่นั้นเนี่ย
ก็บอกผ่านให้เขามานี่เลยก็ได้
ไม่
จ้านี่แหละ
รู้แรงแล้ว
แต่ทีนี้ถ้าเขาจะเอาเยอะผมก็ไปมารับเอามินี่ก็ได้ไม่ไปยาก
อ่า แล้วไปขายต่อกินกำไรจักหน่อยก็ได้นี่
ได้เลยได้เลย
รู้แหล่งแล้วเนาะ
เนี่ยเพราะว่าเวลาเขามาขนเนี่ยคือหนึ่งเนี่ยมันจะมีเขาเรียกอย่างกลยุทธ์ทางการตลาดเนาะว่า ไอ้เจ้านี่เขาให้15 บาทเด้อ
อืม
เจ้าจะมาให้12 บาทบ่ได้เด้
บ่ได้เด้บ่ได้เด้ว่าติ
แม่นนั่นล่ะเขาก็เอา 15กับ15ไผว่า15ก็ด็อกเตอร์แล้ว <laughs> มันจะเป็นจังซี่บ่เอาหลายดอก
อ๋อรู้แหล่งแล้วทีนี้ เดี๋ยวติดต่อช่วยขาย
ผมไม่ต้องปลูกแต่ผมมาซื้อไปขายต่อเนี่ย
เอาก็ดีเด้แค่รับ
ถูก
อืม
เอาไป
ค่ะช่วยกันนั่นแหละ
จำหน่ายนี่ก็ ถือว่าเองไม่ต้องไปลงทุนอะไรมากมายใช่ไหมล่ะ
แมนเพราะว่านี่มันได้ผลผลิตแล้วเนี่ย
กินส่วนต่างเนาะกินส่วนต่างเนาะ
ใช่ แมนแล้วเป็น
มะขามเทศนี่แหละเขาถึงบอกว่ามันช่วยได้ผมถึงได้มาเนี่ยพอมีสวนมะขามเทศผมถึงมาดูไม่ใช่ว่าผื
อ ม
มไม่มาดู
โอ้ยหลายปลูกหลายมากเลยที่เก็บ 400ต้นมันน่ะคิดว่าเนี่ยที่พกไรเนี่ยเอาเหรียญหน้าแค่นั้นเองนะ
โอ้โห อื
ถูกนาเหลือแค่ก็ประมาณ4
ม
ไร่เองก็ไว้ทำข้าวกิน
ใช่ ไอ้เขาก็มีราคา
อืม
เอ้ยก็
อืม
แล้วปุ๋ยก็แพง
เอาไว้แค่กินผมปลูกข้าวไว้กินเนี่ยนะอยู่นาผมเนี่ย 10 ไร่ผมก็ปลูกข้าวไว้กินแค่2
อืม
ไร่เท่านั้นเอง
ก็นั่นแหละเด็
สบายสบาย
คุณพ่อว่าโอ้คนปลูกหลายแล้วเองที่ตกอันดับไหมเนา
อื
ไม่
ะว่า
ม
ตกไม่ตกเพราะว่าเวลาเราเก็บเขาเก็บได้หลายกว่าคนปลูกหลายก็
นี่
เขาก็
แต่ว่าของเขาเพิ่งเริ่มปลูกของเขาเพิ่งเริ่ม
รอได้หมากผลแล้ว2 ปีแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ของเอง ได้มาพ้นแล้ว
เก็บ 2 รอบแล้วใช่ไหมครับ2 ปีแล้วใช่ไหมนี่
5 ปีแล้ว
ว้ายอันนี้ปีที่สามอันนี้ปีสาม
5 ปีแล้วเหรอ อ๋อปีสาม
อันนี้ปีสามอันทางฟังทางนุ่นห้า
ผม ต้น ต้นเก่า 5 ปีอ๋อ
ใช่ ทำมานี่5 ปีแล้ว
โอ้ดีมากเลยครับเนี่ย ได้หมากผลแล้ว
ได้เจ็บตั้งแต่ปีที่หนึ่งหนูนะ
โอ้ปีแรกก็ได้เก็บเลย
ปี แมนปีแรกก็ได้เจ็บ้เลย
โอ ไม่เหมือนของด็อกเตอร์เลยครับว่า4 ปีถึงได้เก็บด้วยนั่นนะ
ใช่ใช่ดอกเตอร์ต้องทำ 4 ปี
มันพัน
ปลูกยังไงไม่รู้ว่า4 ปียังไม่ได้เห็นหน่วยเลย
อันนี้ก็ต้องตัดให้รถเข้าขนส่งได้ง่าย
โอ้
แต่แต่งกิ่งหน่อยนึง
ใหญ่เลย
เข้าท่าวะ
แค่นั้นแหละไม่ได้ตัดออก ตอน
สอน
ค่อยสอน
มันอยู่ได้ดินเค็มเนาะ
สบายแล้วนี่อันนี้
ตัดกิ่งสอนออกหมดแล้วเนี่ย
มันสูงไปไหมนี่เวลาเก็บใช้บันไดเกี่ยว
สูงก็เด็สูงก็เด็ เออ
โอ้นี่กลางตอนอยู่
นี่ตอน
อันนี้คือ
ไอ้ถุงอย่างนี้มีไหมนี่
มัดเอาเองนะครับ
หอตุ้มนั่นบ่
ไอ้ตุ้ม
เออกันนู่นเลยอยู่บ้าน
ทำ
ขุยมะพร้าวมัดเอาเองนะ
อยู่ เพราะผมขี้เกียจมัดไหม
ใช่
ขุยมะพร้าว
ปุ๋ยมะพร้าวนี่แหละแล้วขูดไหม
กรอกถุง
บ่
ก็รัดเลย
ก็แค่
ก็นี่ไงปาดนี่ไง
ฟัน
ใช้ คิมหลอกตอนเนาะเราใช้
ครีมล็อกหมุน
แมน
ให้รุด
แมน
ขาวออก
แมนพอหมุนเสร็จ เราก็
ลอกกาบ
รัดเลย
หลัดเลยไม่ได้ขูดไม่ได้อะไร
มัดไว้เลย
อ๋อไม่ต้องขูดเยื่อเหรอครับ
เออ
บ่
อ๋อ
ได้ขูดบ่ได้
ลอกแต่เปลือกออกแล้วก็ใช้ได้เลย
ครับ
จ้ะ วันหนึ่งตอน
สัก100 ต้น
อืม
ร้อยกิ่ง
โอ้ยยายมาตอนทุกวันเด้นี่น่ะ
อ๋อตอนทุกวันแล้วครับ
โอ้เก่งเก่งเก่ง
ยายมาตอนทุกวันเด้นี่
โอ้ได้เงินทุกวันเด้เนี่ยเนาะแบบนี้
เออ ได้เงินทุกวันแหละก็ตอนไปเรื่อยเนี่ย
กี่เดือนกี่วันออกครับเนี่ยออกรากเนี่ย
ถ้าว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยก็อาจจะประมาณไม่ถึงเดือนดอก
15
ไม่ถึงเดือนก็ออกรากเห็นราก
เออ
นี่ก็จะเตรียมออกก็จะมันประมาณไปปลายตุลา
สิ้นเดือน
ไปปลายตุลาอ๋อ
สิ้นเดือนตุลาสิ้นเดือนตุลาจะได้มาชม
ก็คือ1 เดือนนั่นพอใช้ได้อะเนาะ
ใช่ถ้าว่า1
อืม
เดือนนี่คือหลักแออัดเลย
เออ
เอารากแล้วก็ตัดออกชำได้เลย
แมน
ลงถุงอีกทีหนึ่งถ้าส่วนเขาจะส่งกิ่งก็ไปส่งกิ่ง
จำหน่ายได้เลยว่างั้นเนาะ
จ้าจ้าคือเรา
ก็ส่งกิ่งไป
อ๋อ
พร้อมที่
เออ
พร้อมที่จะได้เงินว่างั้นนะโอ้สุดยอดเลย
แม่ พร้อม
เออ
ที่จะเอาเงินใช้หนี้เลย
โอ้เดือนเดียวเองเนาะ
ใช่
เออ
พร้อมที่จะใช้หนี้ได้เลย
ด้านนี้ศูนย์ไหนถึงตรงไหน
ดีมากครับเดือนเดียวได้เงินนะครับ
วันนี้แหละเคียงนี่แหละที่นี่เคียงแค่นี้
ได้ทุกวัน ได้ทุกวัน
เนี่ยเขาเรียกว่าเอาติดลมบนแล้วมีแต่จะได้เงินเลย
ได้ทุกวัน
เออเนี่ย
สบาย
อย่างนี้จะได้เงินด้วยนะ
ลงทุนบ่อสองบ่อนี่70,000เอาแมคโครมา
อืม
มันที่ขุดตรงนี้ก็
โอ้ยอันนี้มันซับในดินชัดๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เป็น
คุณป้าขอถามชื่อหน่อยครับชื่ออะไรครับ
ชื่อสุพนิช
สุพนิช
จ้ะ
อ๋อ
โอ้ซื้อสมัยใหม่อยู่
นามสกุลแล้วครับ
ดาซุย
ดาซุยนะครับคนบัวใหญ่นะครับคน
ดาซุย
จ้ะ
กุดจอกนะครับเนาะ
จ้ะคนบัวใหญ่
อบต
มีเบอร์โทรไหมครับ
มี
ขอเบอร์โทรหน่อยครับแจ้งมาเลยครับ
082
ครับ
057
ครับ
8829
ครับติดต่อกิ่งพันธุ์มะขามเทศพันธุ์เพชรนนไทยได้เลยใช่ไหมครับ
จ้าติดต่อมาได้เลย
ได้เลยนะครับเนาะอ๋อ
จ้า จะเอาแบบกิ่งหรือจะเอาแบบถุง
แบบ ชำใส่ถุงแล้วก็มีนะครับหรือจะมาเก็บหมากผลผลิต
จ้าพันใส่ถุงแล้วก็มี
ที่ว่า มีหน่วยแล้วมาซื้อก็ได้นะครับเนาะ
จ้า
เป็นหน่วยเนาะ เป็นหมากเป็นผลเนาะ
เวลามีหน่วยก็
รอให้อีกสัก เดือน2 เดือนนะช่วงไหนครับเนี่ย
จ้าประมาณ2 เดือนนี่แหละไอ้ประมาณจักไอ้ปลายเดือนพฤศจิกา
2 เดือน อ๋อครับ
ถ้าใครอยากให้เขามาสวนนี่แหละมันจะได้กิน
อ๋อมาชมสวนมาชิมก่อนได้ครับ
ใช่ใช่
อ๋อ
มาดูว่ามากินเลยน่ะคือให้มากินเลยอย่างนี้นะ
มาชิมเลยมาชิมก่อน
จ้าจ้ามากินมา
เอาแค่กินแค่ชิมไม่เฉยจะไม่ใช่กินนะ
เอาแค่
เอารถเอาถุงปุ๋ยมาด้วยเนี่ยมาเก็บไปด้วย
เอามาชิมมาชิม
ให้มาชิมเลย
ไม่ใช่ให้มากิน
อย่ามา
อันนี้แกบดำ
เก็บดามเอาไว้ทำถุง
จ้า จ้าทำถุงเวลาเองลงถุงที่เองจะใส่
ตอนนี้ เสร็จแล้ว
ถุง
ศัตรูของเขาเป็นอะไรบ้างนะแมลงอะไร ที่กินใบนี่ หรือแมงทั่วไป
โอ้ยส่วนมากมันจะเป็นแมลง วันทอง
อ๋อแมลงวันทอง
อืม
ใช่มันจะมาเจาะไอ้หน่วยเน่าน่ะที่หน่วยมัน
กิน อ๋อเพราะฉะนั้นต้องเผาตอนที่เขาเป็นหน่วยแล้วสิ
นั่นแหละนั่นแหละเพราะตอนมันออกไอ้ช่อดอกนี่เราจะเตรียมมา
สมควันเลย
สูงควัน
ใช่มาสุมเลยมาสุมเลยให้มัน
อืม อบ
คือมันจะไม่อยู่ดอก
ให้มันไล่แมลง
ตลบอบอวน
ใช่แหละ
ให้
ไปเลย
ใช่
มันมีกลิ่นควันไว้
นั่นแหละนั่นแหละ
เออโอเคโอเคนี่เป็นวิธีการของ
อ๋อ
ใช่
ภูมิปัญญาชาวบ้านที่ใช้หลักการของ
อินทรีย์ อินทรีย์ไร้สารพิษ
สิ่งที่ไม่มีสารพิษเนี่ยใช้
อ๋อ
ไอ้สิ่งที่มี ใช้ควันไฟใช้คาร์บอนไดออกไซด์
ยังปลาในบ่อบางทีก็จับขึ้นขายใช่ไหมครับขายได้มีขายใช่ไหมครับ ปลาในบ่อ
ปลานี่ปลาไม่ใช่สาระ
ป่านี่คือ
ไม่เน้น
ตอนอีตอนหนึ่งเขาก็มาตกเนาะเขาก็มาตกเป็นขั้นเป็นขั้นเนาะ
เขามาขอตก
จะมาขอตกเป็นขั้นแต่ที่นี่มันตกไม่ได้นะมันค่าจริงใหม่ที่เราก็เหมาเลยทีนี้
คิดเป็น เหมาสู่บ่อ
เหมาสะ
จะเหมาไม่ได้สูบคือเขาเอาแหเอาด่าง
สูบ
อ๋
อะไรมาลงเลยอย่างนี้
โอ้
อ
นะ
มาลงจับได้เลย
ก็คือเหมา จ้ามาลงใครแล้วแต่ใครจี
ก็ตีราคาเหมาไปเลยว่างั้นอ๋อ
จ้าตีราคาเหมาไปเลยว่าเท่านั้นเท่านี้เขาก็แล้วแต่เขาจะเอา
อ๋อ แล้วแต่ตาจะดูว่าปลาเยอะปลาน้อย
ใช่
ความ สามารถของตัวเองเนาะ
ใช่
อืม
ความสามารถของคนที่หาปลาเลยแหละ
นี่คือไอ้ของตายายเท่านั้นนะทำทั้งหมดเนี่ยที่
อืม อ
จ้าก็
มีทั้ง 16
ืม
ทำกันอยู่สอง
ไร่เนี่ยเขาสองคนก็เนี่ยแหละคือรายได้ที่
เหรอ ก็คนขุดหลุมปูนี่คือตาครับ ยายเป็นคนเอาต้นไม้ลง
ถามว่าตอนขุดหลุมปลูกนี่เนาะคือแรงไม่ค่อยนั่นเนาะ
เออ
ไม่แข็งแรง
คือจ้างเขาหลุมละ10 บาท
อ๋อจ้างคนมาขุด
จ้างคนขุดให้
จ้างคนมา
นั่นวิธีการ
แต่ดูแลปฏิบัติอย่างอื่นก็สองตายาย
ช่วยขุดหลุม
ถ้าจ้างคน
สองตายายเลย
ถ้าจ้างคน
อ๋อใจ
สองตายาย
ก็คือ
สู้ครับใจ
เลย
การสร้างแรงงานในหมู่บ้าน
สู้ ดีครับใจสู้แล้วตัดหญ้าก็ตาตัด
จ้า ตาตัด
อ๋อใจสู้เหมือนกันนะครับนะ
โอ้เจสูเจสูอันนี้นำส้มคนใหม่ที่เราจะใบทัฉีดไล่
อืม อ
ไล่อีก๋นะเนี่ยเราจะใบทั
อ
นี่ดู
ฉีดไล่
ฉีดพรมต้นไม้
นั่นแหละ
เป็นน้ำส้ม
เราจะชอบ
น้ำส้มควันไม้
ที่เผาจากไผ่
ส่วนมากเราจะเล่นแต่เป็นน้ำมัก
อ๋
เล่นเป็น
ดีดีครับใช่ใช่
อ นี่น้ำส้มควันไม้ที่
นะ
ได้ไปแล้ว
น้ำส้มควันไฟ
นั่นแหละน้ำส้ม
เอาไปพ่นถลม
พ่นเลยแหละพ่น
ไล่แมลงเหมือนกันเนาะ
ก็ใช้วิธีนี้แหละ
อ๋อเหมือนเกษตรที่เขาลง
เขาไป
หลายๆคลิปทั่วไป แกก็นำมาใช้ทุกอย่างเลยนะ
มันไม่ใช่มันไม่ได้ปอกแต่จะปอกนี่นะนี่นะมันจะปอกยากนี่กันนี่นะ
ก็มันไม่มีเวลาขอไป
นี่นะมัน
โอ้เจอแล้วกิ่งพันธุ์ กิ่งเท่าไหร่ครับเนี่ย
นี่จะน้ำเปล่าดิ
เขาขาย15 บาทมั้ง
15เหรอ
แมน
เดี๋ยวซื้อไปสักสองกิ่ง เจอแล้วครับกิ่งพันธุ์ครับมะขามเทศพันธุ์เพชรนนไทยนะครับ
แล้วก็เติมน้ำหน่อย
กิ่ง15เองครับนะ
ขยับให้ เขาว่าดอกว่า
กิ่ง15เองครับนี่ครับจะได้เงินนะครับแบบนี้นะ นี่แนวได้เงินนะครับ ด็อกเตอร์ ถือกิ่งพันธุ์ไปด้วย ขอหน่อยกิ่งพันธุ์
นี่ก็ชมพู
ทำไมปล่อยให้มันแห้งครับเนี่ย
เขาเพิ่งส่งไปเนี่ย
ส่งไป
ไหนต้นแบบไหน
เนี่ยมันจะอยู่ต้นไหน
อ๋อสดใสแล้วนี่สดใส กิ่งพันธุ์
เท่าไหร่
ก็ลงถุงดำเรา25ยังวะ
25 เอามา4
25 อ๋อ
ถุง 100
วันนี้เรามาซื้อกิ่งพันธุ์ครับ พันธุ์ชมพู
เอาใหญ่ๆเอาใหญ่ๆ
พันธุ์อะไรชมพูชมพูนะ
อันนี้ชมพ
ชมพู
ู
เพชรชมพูนนทไทย
จ้าเพชรพันลพบุรีน่ะ
ลพบุรีสีชมพู
ชอบใช่ไหมยังกันเนี่ยชอบใช่ไหม
ชอบครับชอบ
ชอบชอบชอบ
อุ้ยออกรากดีว่ะ
มีตังมาไหมล่ะเพื่อน
มี60 บาทเอง
มี60 บาทมาเซ็นไว้ก่อนเดี๋ยว
ก็แล้วแต่ฝีปากล่ะ
เอาเดี๋ยวจะเอาบัวมาแลกมันถ้างั้น เอาบัวมาแลก
ก็เรามาดูกิ่งพันธุ์
แค่กี่ต้นหนึ่งนะ
4 ต้นเธอจะเอาไหม
ว่าจะเอา2 ต้น
เอามาอีก2 ต้น
เอาเพชรนนไทยกับชมพูอย่างละต้น
อ๋อ
โอเค
นนไทย
ยากเริ่มว่า เพชรนนไทยนี่เอาแบบนี้ จะได้เห็น
เอานี่ชมพูเด้อ
โอ้ย
ชมพู
อย่างนี้น่า
เดี๋ยว
นนไทย
เอาวะ
ไปแยกให้
ตรงนั้นแหละนนไทยตรงนั้นแหละเรียก
นี่ไหม
ฮะ
เอาเลย
นี่น่าเนอะนี่
เอาไหนเอานี้นะ
เอานี่แหละเออ
โอเคเดี๋ยวไปแยกนะ